ใช่ไหม พวกคุณรู้ไหมว่าที่สามเสนแถวเนี้ย มีวัดที่อยู่มาแล้ว310ปีนะครับ46ปี
รู้ไหมครับว่าในกลางกรุงเทพนั้นมีวัดที่มีอายุยาวนานถึง 352 ปีเลยนะครับ
นั่นก็คือวัดคอนเซปชันหรือวัดพระแม่ปฏิสนธินิรมลนั่นเองค่ะ และในปี 2217 ในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ท่านได้ประทานที่ดินในบางกอกให้แก่พระสังฆราชลาโน เพื่อสร้างวัดฎีกาโรมันคาทอลิกให้กับชาวคริสต์ค่ะ
ชื่อเดิมของวัดนะครับ ชื่อว่า Immaculate Conception ความหมายว่าผู้ปฏิสนธินิรมลนั่นเองครับ
และในปี 2380 บาทหลวงปาลกัวได้ทำการสร้างโบสถ์ใหม่ และยังถวายความรู้ด้าน ฟิสิกส์ ภูมิศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ให้กับเจ้าฟ้ามงกุฎหลวง ซึ่งคือรัชกาลที่ 4 ในเวลาต่อมาค่ะ
จากนั้นท่านได้เป็นพระสังฆราชและได้ดูแลวัดมิสซังในสยาม และท่านก็ได้ย้ายไปวัดอัสสัมชัญ แต่เมื่อเวลาต่อมาท่านได้มรณภาพ และร่างของท่านก็ได้ถูกฝังไว้ที่วัดคอนเซปชันแห่งนี้ครับ
ค่ะก็ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ มีชาวเขมรที่นับถือคริสต์เนี่ยอพยพหนีจากภัยสงครามเข้ามาอยู่ข้างๆกับวัดราชาธิวาสค่ะ แล้วก็ชุมชนนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นบ้านเขมรค่ะ
ต่อมามีชาวยวนคริสต์ติดตามกองทัพไทยเข้ามาอีก จนต้องขยับขยายบ้านเรือนทางตอนเหนือของวัด จนทำให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นชุมชนคริสต์ที่มีความหลากหลายมากที่สุดแห่งหนึ่งในไทย
อันนี้ถ่ายครับถ่ายยัง โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการที่มาเที่ยวสามย่าน เอ้ยสามเสน
ใช่ครับ
ใช่กับวัด
พิกุลทอง
ไม่ใช่ครับ มันคือวัดอะไรครับ
ราชาธิวาส
ใช่ครับ แล้วก็อีกวัดหนึ่งครับวัดอะไร
วัดโบสถ์คอนเซปชั่น
เป็นโบสถ์คอนเซปชันนะครับ หรือก็ถ้าเกิดพูดในไทยก็เป็นวัดคอนเซปชันนะครับ ก็ทุกอย่างก็เสร็จแล้วด้วยดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ถ่ายจริงเหรอ
ฮะ
ถ่ายจริงหรือ
ใช่ครับมี